คลิปนี้สนับสนุนโดย DeDo-Shop ร้านบริการขาย ID ไก่ตันแมพ Blox Fruits ที่การันตีความถูกอันดับต้นๆของประเทศไทย มาพร้อมกับ ID ไก่ตันที่ราคาเริ่มต้นสุดเร้าใจเพียงแค่ 30 บาทเท่านั้น สิ้นสุดความกากพร้อมกลายเป็นเทพแห่ง Blox Fruits ได้แล้ววันนี้ที่เว็บไซต์ dedoshop.net เอโยสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชื่นชอบการหายใจทางจืดทุกๆคนทุกๆท่านฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Chocolate Factory Tycoon วันนี้ผมยังอยู่ใน map แนว tycoon อยู่นะครับ เนื่องจากติดใจจากเจ้า map อนิเมะที่ผ่านมา วันนี้ก็เลยลองหาเจ้า map แนว tycoon ที่น่าเล่นอีกหนึ่ง map มาฝากกับท่านผู้ชมนะครับ ผมคิดว่าท่านผู้ชมหลายคนน่าจะยังไม่เคยเล่นเจ้า map นี้รวมถึงผมด้วยนะครับ Chocolate Factory Tycoon ก็แน่นอนครับว่าวันนี้เราจะมาเป็นเจ้าของโรงงานช็อกโกแลตกัน ซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยคงจะไม่มีใครมีความฝันอยากจะเป็นเจ้าของโรงงานช็อกโกแลตหรอกมะยกเว้นท่านผู้ชมหรือเปล่า ท่านผู้ชมอาจจะอยากเป็นนะครับ แต่ผมนั้นขอกินอย่างเดียวแล้วกันนะ แต่วันนี้ฮะผมจะทั้งกินทั้งเป็นเจ้าของแล้วก็มาดูกันว่า BennySz จะรวยแค่ไหนจากการที่เปิดเจ้าโรงงานช็อกโกแลตนี้นะครับ เอาละมาถึงเราต้องทำการสร้างในเรื่องของโรงงานเราก่อนเลยท่านผู้ชมฮะโดยการกด claim booth ตรงนี้ เดี๋ยวทำไมมันเขียนว่าบูธล่ะ มันไม่ควรจะเป็นบูธสิ มันควรที่จะเป็นโรงงานแล้วตรงนี้เขาบอกว่ามีของรางวัลฟรีอยู่ โอเค กดรับมาครับของฟรีใครก็ชอบ และมาที่ตรงนี้ฮะ นี่คือโอ้ นี่คือสายพานอย่างนั้นเหรอ และตรงนี้ฮะ นี่คือที่เก็บเงิน แล้วไหนช็อกโกแลตผมเอ่ย เราต้องมี dropper นี่ไงท่านผู้ชมฮะ นี่คือ dropper หรือว่าแท่นที่จะผลิตช็อกโกแลตให้กับเรานะครับเคลมมาตรงนี้ และนี่ครับ มีช็อกโกแลตออกมาทุกๆ 1.8 วิ ซึ่งเจ้าช็อกโกแลตที่ได้ออกมานะครับ จะมีมูลค่า 2 บาทต่อ 1 อันท่านผู้ชมฮะ เมื่อเข้าสายพานตรงนี้ไปนะครับ เราก็สามารถที่จะมารับเงินตรงนี้ได้ ก็เรียกได้ว่าเหมือนกับเจ้า map แนว tycoon ทั่วไปเลยแล้วนี่ โอ้ สายพานอีกอันหนึ่งอย่างนั้นเหรอ ราคา 20 บาท ซื้อมาเพิ่มครับ แล้วก็ dropper อันถัดไปราคา 35 บาท โอเค นี่คือ teleport teleport ไปไหนเอ่ย อ๋อ เดี๋ยวนะ แสดงว่ามันจะต้องมีชั้น 1 2 3 อย่างแน่นอนเลย โอเค โอเค แล้วเดี๋ยวก่อนนะ นี่คือ Golden Upgrade 98 Robux ก็คือจะทำให้ช็อกโกแลตเหล่านั้นมีมูลค่าแพงขึ้นเหรอ ซึ่งเจ้า Golden Upgrade นี้นะครับ จะเพิ่มมูลค่าจาก 2 บาทกลายเป็น 11 บาทท่านผู้ชมฮะ คุ้มค่าไหมผมว่าก็คุ้มค่าอยู่นะครับ โอเค รับเงินตรงนี้ แล้วก็เราสามารถที่จะอัปเกรดในเรื่องของ dropper หรือว่าที่ผลิตช็อกโกแลตเราได้ด้วยนะ โดยการอัปเกรดตรงนี้ เราต้องใช้ gem เหรอ เราต้องใช้ gem ในการอัปเกรดฮะท่านผู้ชม ซึ่งต้องใช้ในเรื่องของ gem หรือว่า diamond เนี่ยอยู่ที่ 2,500 เลย แล้วเราจะไปหาเจ้า 2,500 มาจากไหน อัปเกรด dropper ตรงนี้ก่อนละกัน อันนี้ candy เหรอ ต้องทำการสร้าง tycoon ให้เสร็จก่อนถึงจะสามารถไปดินแดน Candy Land ได้ ในคลิปนี้เรามีภารกิจและสร้างกำแพงก่อนครับ จังหวะนี้แล้วก็เคาน์เตอร์บาร์เหรอ โอ้โหสวยอยู่เนี่ย ถือว่าเป็นโรงงานที่เล็กพอสมควรท่านผู้ชมฮะไม่เน้นใหญ่ฮะแต่เดี๋ยวนะ ราคาการอัปเกรดมันไม่ค่อยแพงเลยท่านผู้ชม 35 บาท 40 บาท อันนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าเราจะไม่ได้ผลิตอย่างเดียวนะ เราเหมือนจะเป็นร้านค้าแล้วก็ขายด้วย เพราะว่ามันอยู่ใน shelf แบบนี้นั่นหมายความว่าขายถูกไหม และตอนนี้ฮะผมสามารถที่จะไปชั้น 2 ได้ครับ ชั้น 2 ก็น่าจะมีรางสายพานหรือว่าลายการผลิตเพิ่มนั่นเองท่านผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวนะราคาเริ่มแพงท่านผู้ชมฮะผมไม่น่าไปแซวว่ามันราคาถูกเลย แต่ว่าข้างบนนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่ช็อกโกแลตแบบธรรมดาครับ รู้สึกว่าจะเป็นช็อกโกแลตที่มีความพิเศษมากกว่าเดิมอีกนะ เพราะว่ามันมีราคาที่แพงกว่าข้างล่างมาก และถ้าเกิดจะอัปเกรดก็เหมือนเดิมเลยท่านผู้ชมฮะต้องเอา gem มาอัปเกรด แล้วผมจะหา gem จากไหน เอาล่ะ แต่ก่อนที่เราจะเล่นไปไกลกว่านี้ครับ เปิดมาที่ร้านค้าก่อนเลยท่านผู้ชมฮะ ผมจะซื้ออะไรที่มันจำเป็นสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวนะ gem magnet คือ gem หาได้จากตามพื้นหรอกเหรอ Gem magnet คือมันมีแม่เหล็กไว้ดูด gem ท่านผู้ชมฮะ แล้ว gem ต้องแอบไว้ตรงไหนสักที่หนึ่งแน่ๆเลย เดี๋ยวผมค่อยซื้อแล้วกันนะ game pass แม่เหล็กเนี่ย ผมจะซื้อ game pass วิ่งไวก่อนแล้วกันท่านผู้ชมฮะ เพราะว่ามันน่าจะจำเป็นในการวิ่งไปเคลม tycoon ราคา 50 Robux แล้วกันนะกลมๆ แล้วก็เก็บเงินแบบอัตโนมัติจำเป็นไหมราคา 398 Robux ตีว่า 400 Robux นั่นแหละท่านผู้ชม โอเค อาจจะจำเป็นก็ได้นะ เพราะฉะนั้นก็ซื้อมาท่านผู้ชมฮะราคา 400 Robux จริงๆเนี่ยเดินเก็บเอาก็ได้ แล้วก็นี่เป็น double drop ฮะ ก็คือจะ drop ในเรื่องของช็อกโกแลตไวขึ้น ราคา 400 Robux เหมือนกันก็โอเค ต้องอุดหนุนครับอันนี้ แล้วก็ eating speed เดี๋ยวนะ กินได้ไวคูณ 2 เดี๋ยวเราสามารถที่กินได้เหรอ เราไปกินอะไรดีกว่า ในเมื่อเราไม่ได้กินอะไรเลย เราต้องผลิตไม่ใช่เหรอ Wait what แปลกๆ แล้วเจ้า map นี้ โอเค แล้วก็นี่พลาดไม่ได้ครับ คูณ 2 เงินฮะ ราคา 400 Robux เหมือนกัน โอเค โอเค ซื้อมา ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเสีย Robux ให้กับเจ้า map นี้ไปเท่าไหร่แล้ว แต่ก็คิดว่ามันน่าจะคุ้มค่านะ game pass ที่ผมซื้อมาเนี่ย โอเค ซื้อ game pass เรียบร้อยครับ น่าจะเล่นง่ายขึ้นถูกไหม แต่ว่าเดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้ผมออกเข้าเกมใหม่นะครับ แต่ว่า game pass เก็บเงินอัตโนมัติผมมันยังไม่ทำงานนะ มันน่าจะต้องไปตั้งค่าอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า เอาละผมลงมาที่ชั้นหนึ่งโอเค ตอนนี้ game pass ทำงานแล้วนี่ไง แล้วก็ขึ้นไปครับ เนื่องจากตอนนี้ผมสามารถที่จะไปชั้น 3 ได้แล้วนะ แต่เดี๋ยวนะทำไมผมกลายมาเป็น <laughs> ตัวนี้อีกแล้ว อัปเกรดสายพานอันนี้เป็นที่เก็บเงินฟรี และตอนนี้ฮะนี่คือชั้น 3 ของผมท่านผู้ชมฮะดูเหมือนว่าที่นี่จะผลิตในเรื่องของ white chocolate หรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นสีขาว เดี๋ยวนะนี่คืออะไรอ่ะอ๋อเป็นที่สับเป็นที่หั่นนะก็คือที่หั่นอันนี้จะสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับช็อกโกแลตผมได้ เดี๋ยวนะ แล้วมันมีถี่มากเลยประเด็น เรามีเงินเยอะฮะ สามารถที่จะอัปเกรดได้แบบรัวๆ และนี่คืออะไรเอ่ยช็อกโกแลตเหรอ กดมา1โอ้เดี๋ยว เราสามารถกดเปิดไข่ได้ด้วย ผมได้เจ้า white chocolate มาท่านผู้ชม และผมได้มาสามารถที่จะเอามาอัปเกรดได้ถูกไหมถ้าเกิดผมเดาไม่ผิดนี่ไงท่านผู้ชมฮะเราสามารถที่จะอัปเกรดได้ก็คือมันจะทำการคูณเงินให้เราครับ ถ้าเกิดเราอัปเกรดเนี่ยก็คือเราเอาเงินที่ได้ไปซื้อเจ้าตู้สุ่มช็อกโกแลต จากนั้นเมื่อเราได้ช็อกโกแลตมาครับเราก็เอาช็อกโกแลตที่ได้เนี่ยมาอัปเกรดที่เครื่องผลิตช็อกโกแลตอาจจะฟังงงๆแต่ก็อย่าเพิ่งงงแล้วกัน แต่ว่ามันก็ยังต้องใช้ gem ในการอัปเกรดอยู่ดีนะครับต่อให้เรามีวัตถุดิบหรือว่าช็อกโกแลตที่เขาต้องการ ซึ่งโอ้โห มันใช้เงินเยอะกับ gem เยอะมากเลยนะ แต่จะว่าไปฮะเจ้า map นี้เนี่ยมันไม่มี booster เลยนะครับ ไม่มี booster คูณนู่นคูณนี่คูณนั่นเลยอะ่ะเฮ้ยอันนี้ผมแอบเซ็งนิดหนึ่งนะเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมฮะผมลองออกมาด้านนอกนะครับ มันมี candy cane เหรอทำไมเราสามารถที่จะโจมตีเจ้า candy ได้ อ๋อ มันคือการกินท่านผู้ชมฮะ และถ้าเกิดเรากินเราจะได้อะไร เราได้ในเรื่องของเพชรหรือว่า gem นั่นเองท่านผู้ชมฮะจากการกิน โอเค แต่ว่ามันได้น้อยนะ และถ้าเกิดเราจะซื้อก็แลดูจะไม่ค่อยคุ้มเหมือนกัน แต่ว่าวิธีการหา gem ก็คือการกินแบบนี้นั่นเอง ผมก็หาไปเถอะว่ามันหายังไง และตรงนี้มันคืออะไรอะช็อกโกแลตเหมือนกัน เราจะเปิดได้หรือไม่ น่าจะไม่ได้ฮะ และตอนนี้ผมมาถึงชั้นที่ 9ท่านผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะมาได้ไกลมากๆเลย แล้วดูเหมือนว่าจะมีเกาะลอยฟ้าอยู่ตรงนี้ นี่น่าจะเป็น Candy Land หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มันอยู่บนฟ้าน่ะเพราะฉะนั้นฮะผมคิดว่าเราสามารถที่จะสร้างโรงงานช็อกโกแลตของเรานะครับให้ตึกนั้นสูงเฉียดฟ้าเพื่อขึ้นไปด้านบนบนนี้ได้เหรอไปสู่ชั้นที่ 10 ครับแล้วเดี๋ยวกลายมาเป็นตัวนี้ซะแล้วนี่มันคือซูเปอร์โรงงานช็อกโกแลตเลยก็ว่าได้ท่านผู้ชมฮะคือมันค่อนข้างที่จะสูงมากๆ อันนี้น่าจะชั้นที่ 11 หรือเปล่าอู้แต่ว่าการอัปเกรด 1 ขั้นเนี่ยราคา 35 ล้านเลยเหรอ ราคาอัปเกรดก็แพงเอาเรื่องอยู่นี่นะ <laughs> แพงเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ดื่มน้ำก่อน แต่เดี๋ยวท่านผู้ชม มันไม่มีชั้นถัดไปแล้วเหรอ เพราะว่ามันไม่มีให้ผมนั้นเคลมหรือว่าสร้าง tycoon ชั้นที่ถัดไปนั่นแหละ โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอะไรอยู่ด้านบนตรงนั้นอ่ะ อย่าบอกว่าโอ้นี่คือทางขึ้น และพอผมเดี๋ยวนะทำไมมันมีปืนอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม แต่ว่ามันต้องใช้เงินในการซื้อ ซึ่งราคาค่อนข้างที่จะแพงมาก อันนี้คืออะไรอ่ะ ลองซื้อมาหน่อยสิ และได้อะไรมา พอกินเข้าไปแล้วหมุนแบบนี้ เดี๋ยวหมุนอย่างเดียวเหรอ โอเค สรุปแล้วเราซื้อมาทำไมเนี่ย แต่ว่าราคาการซื้อแล้วก็การอัปเกรดด้านบนค่อนข้างที่จะแพงมากท่านผู้ชม อันนี้กระโดดขึ้น โอ้ ผมสามารถที่จะมาดินแดนนี้ได้แล้วครับ Candy Island ครับ ผมสามารถที่จะปลดล็อกได้แล้ว นั่นหมายความว่าผมสามารถที่จะสร้าง tycoon เจ้าโรงงานช็อกโกแลตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วถูกไหมเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดเราจะมาเจ้า Candy Island ตรงนี้ได้นะครับ เราจะต้องสร้างเจ้าโรงงานให้เสร็จซะก่อน และพอขึ้นมาบนนี้ครับ เราก็ทำการมากินในเรื่องของต้นไม้หรือว่าช็อกโกแลตต่างๆฮะเพื่อที่จะหาในเรื่องของ diamond มานั่นเอง มาดูกันว่าได้ diamond เยอะไหม คือมันได้ diamond ค่อนข้างที่จะน้อยมากท่านผู้ชมฮะผมรู้สึกว่ามันน้อยเกินไปแบบมาก ๆเลย แต่ที่น่าเหลือเชื่อไปมากกว่านั้นนะครับ เจ้า map นี้ไม่ได้มีแค่ Candy Island ครับ มันมี Cupcake Island Skyland แล้วก็ Space Metal แล้วเมื่อไหร่ผมจะปลดล็อกหมด คือมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะครับ ถ้าเกิดเราจะไปด้านบนเนาะ ดูสิ มันมีเกาะให้เรากระโดดอะหรือว่าเราจะลองกระโดดไปดีนะ ถ้าเกิดผมลองกระโดดไป โอ้เดี๋ยวนะ สามารถกระโดดได้ทีละ1 step อย่างนั้นเหรอโอ้น่าจะต้องใช้เวลานานมากในการที่จะกระโดดขึ้นไปด้านบนครับ เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะพลาดได้อย่างง่ายมากๆเลย ลองดูไหมลองดูสักรอบหนึ่งโอ้เดี๋ยวนะท่านผู้ชมฮะผมรู้สึกว่ามันกระโดดยากมากๆ มันจะไปยังไงอ่ะมันต้องไปโดยการ อันนี้ต้องปลดล็อกยังไงนะ มันต้องปลดล็อกอันนี้ซื้อ game pass แต่จะว่าไปเจ้า map นี้มีการ rebirth ด้วยท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวนะ เจ้าหมอนี่ rebirth ไป 183 ครั้งในอาทิตย์นี้อย่างนั้นเหรอแล้วประเด็นคือมัน rebirth ยังไง ผมไม่เห็นในเรื่องของการ rebirth เลยนะครับลองกลับไปที่ tycoon ตัวเองก่อน ซึ่งนี่คือโรงงาน tycoon ของผมท่านผู้ชมฮะมันเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละในภาคพื้นดิน แต่มันยังมีเกาะอื่นไงแต่ว่าถ้าเกิดจะไปเกาะอื่นเนี่ยแน่ต้องใช้เวลาในการเล่นอยู่นานพอสมควรเลยครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ฮะผมคิดว่าผมมาได้ไกลพอสมควรและถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากให้ผมเล่น EP 2 ถัดไปนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้ให้แบบเยอะๆด้วยนะก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครสำหรับในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.